สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับที่ร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับสำหรับวันนี้อันมีพี่ใหญ่หนึ่งรุ่นครับมาแนะนำแล้วก็รีวิวให้กับคุณลูกค้าได้รับชมกันรีโวตอนนี้ยังไม่มีไม่ต้องเสียใจนะฮะอย่าคิดกังวลอย่าคิดเยอะมากไม่ต้องเสียใจต้องบอกไว้ก่อนหน้านี้เลยเพราะส่วนใหญ่เนี่ยจะเทหันไปทางนู้นเนี่ยเยอะนะครับเดี๋ยวลองดูคันนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเรามาเริ่มดูตัวรถกันเลยดีกว่าครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยอันพาเจ้า ISUZU DMAX โฉมพลิกโลกนะครับเป็นตัวหัวเดียวขับเคลื่อน4ล้อเกียร์ manual หรือว่าตัวเกียร์กระปุกนะครับซึ่งถ้าเกิดลองเปรียบเทียบกับตัวโฉม Entry หรือว่าขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยอันนี้สู้ได้เกือบในหลาย ๆ อย่างเลยนะฮะคุณลูกค้าเพราะว่าอะไรในเรื่องตัวออปชันหรือว่าในเรื่องตัวเทคโนโลยีที่มันมีการเพิ่มเติมขึ้นมาเพื่อให้ไม่แพ้กับตัวแบรนด์คู่แข่งเนี่ยมาอยู่ในคันนี้แล้วนะครับรถเป็นสีบรอนซ์นะฮะหรือว่าสีเทาเดิมโรงงาน warranty ศูนย์เหลือเต็มๆ warranty ร้านมีให้นะครับกระจังหน้าก็จะเป็นการออกแบบว่าดีไซน์ใหม่นะฮะไฟหน้าก็จะเป็นตัวหลอดไส้ธรรมดาตัดหมอกใส่เพิ่มเติมได้ครับตรงนี้ราคาไม่กี่บาทหรือว่าบางคนอยากได้เป็นตัวกันชนหน้าอะไรพวกนี้เนี่ยก็มาว่ากันหน้าร้านอีกทีนึงนะครับเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องกันต่อดีกว่าครับ สำหรับตัวเครื่อง 3,000 นะฮะ 3.0 ลิตรนะครับ 4JJ นะครับก็เป็นตัวเครื่องบล็อกเดิมนะฮะ DDI นะครับเครื่องค่อนข้างที่สวยนะฮะมันเป็นตัวรถปีใหม่แล้วก็ในเรื่องตัวการใช้งานที่มันน้อยเนี่ยเพราะนั้นไม่ต้องกังวลหรือว่าคิดอะไรกันเยอะเลยนี่คือสภาพน้องๆป้ายแดงนะครับแค่มีการใช้งานมานิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองตรงนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะยังไงราคาก็คุ้มกว่าออกห้างป้ายแดงอยู่แล้วไม่ว่าคุณลูกค้าจะซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์พร้อมของแต่งครบๆอีก2อย่างที่มีตัวเลือกเพิ่มเติมให้นะฮะก็คือในเรื่องของใส่ตู้กับใส่คอกตรงนี้คุณลูกค้าสามารถเลือกได้ระบบเบรก ABS รุ่นนี้มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ส่วนตัวด้านข้างครับตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีของแต่งเพิ่มเติมให้เล็กๆหน่อยๆนะฮะก็จะเป็นตัวคิ้วซุ้มล้อสีดำด้านพร้อมด้วยตัวหมุดสีเงินนะครับแต่ว่าคันนี้ฉีกออกจากออฟโรดทั้งหมดทั้งมวลที่เราเคยมีมานั่นคืออะไรล้อแม็กนะฮะเป็นตัวลายใบพัดนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวขอบ 18 นะฮะรัดด้วยยางโอตานินะครับ265 60 R18 ปี 2021 อันนี้เราเบิกให้กับคุณลูกค้าใหม่เลยนะครับแต่ถ้าเกิดไม่ถูกใจหรือว่าไม่ชอบยังไงก็ใส่เป็นตัวขอบ 16 ได้เรามีลูกโม่รองรับไว้ให้นะครับส่วนสำหรับตัวไฟเลี้ยวเนี่ยก็อยู่ตรงแก้มข้างนะฮะมีตัวกันศาสตร์ให้นะครับเส้นสายดีไซน์ด้านข้างอะไรพวกนี้เนี่ยคือมันเป็นตัวรถโฉมใหม่เพราะฉะนั้นในเรื่องของตัวการที่จะสู้คู่แข่งตรงนี้เนี่ยคือมันได้อยู่แล้วแน่นอนนะครับอันนี้เราต้องลองเปรียบเทียบดูทั้ง2อย่างว่าในเรื่องของตัวแรงบิดเนี่ยอันนี้ต้องยอมรับว่ารีโวเนี่ยอาจจะเยอะกว่าแต่ในเรื่องของตัวออปชั่นหรือว่าความเพิ่มมาใหม่เนี่ยที่หลายๆอย่างจากตัวรุ่นโฉมก่อนหน้านี้ที่มันไม่มีเนี่ยรุ่นนี้มีให้แล้วนะครับแล้วก็ส่วนตัวล้อหลังก็เช่นเดียวกันนะฮะก็จะมีตัวคิ้วมาให้ด้วยติดตั้งใหม่นะครับอันนี้เป็นตัวของมือหนึ่งแต่จริงๆแล้วว่าไม่ต้องใส่ก็ได้นะฮะเพราะว่าตัว ISUZU เนี่ยคือมันจะมีโป่งใหญ่ออกมาให้อยู่แล้วนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ความสวยงามและก็ความชอบด้วยนะครับเรามาดูด้านท้ายกันต่อครับ สำหรับในส่วนของตัวด้านท้ายเนี่ยฝาท้ายเดิมนะฮะรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนนะครับตัวโคมไฟท้ายมีการปรับเปลี่ยนใหม่ในเรื่องตัวเอกลักษณ์ที่มีจุดเด่นมากขึ้นนะครับไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะฮะอย่างที่เกริ่นไปในช่วงด้านหน้า 2 อย่างที่สามารถทำได้เพิ่มเติมก็คือใส่ตู้แล้วก็ใส่คอกพร้อมกับจดทะเบียนลงเล่มให้ตรงนี้คุณลูกค้าสามารถเลือกได้ถ้าเกิดเครดิตดีก็ใช้เงินออกรถ 6,000 บาทไทยแค่นั้นเองจบเลยครับเราเข้าไปดูด้านในกันต่อครับ โอเคครับเรามาดูในส่วนของด้านในกันบ้างสำหรับตัวโฉมนี้เนี่ยนะฮะอย่างเนี้ยบอกว่ามันมีการปรับเปลี่ยนใหม่เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเปิดใจหรือว่าดูทั้งเป็นตัวเลือกทั้ง Revo ด้วยหรือว่าเป็นตัว Isuzu ด้วยอันนี้ผมพูดในตัวคลิปวิดีโอแบบนี้เนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยที่คุณลูกค้าโทรมาเนี่ยนะฮะอันยังนั่งขำอยู่เลยนะฮะ ผมมี Isuzu ครับพี่ไม่เอาผมจะเอา Revo เอ้ยพี่ครับลองดูเป็นตัว Isuzu ก่อนมันใหม่เหมือนกันนะมันสดเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องตัวการใช้งานเนี่ยไม่ได้น่าเกลียดเลยแล้วก็ในเรื่องตัวออปชั่นมันมีเพิ่มเติมขึ้นมาให้เยอะแล้วครับเราตัวแอร์แบ็กคู่หน้านะครับแต่ว่าเครื่องเล่นเนี่ยอันนี้เสียอย่างหนึ่งอันนี้จะแพ้ Revo เพราะว่า Revo เนี่ยมันจะเป็นตัวจอทัชสกรีน Android Auto Apple CarPlay แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธนะครับแล้วก็ตัวแอร์เนี่ยก็จะเป็นแบบปรับอนาล็อกนะฮะมีการเปลี่ยนในเรื่องตัวโทนสีใหม่ให้มันดูเงาแล้วก็ดำมากขึ้นนะฮะจะเป็นพวกแบบเป็น no black นะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะมีตัวช่องเสียบไฟนะฮะเซ็นเซอร์แจ้งเตือนแอร์แบ็กตรงนี้สามารถเปิดหรือว่าปิดการทำงานได้แล้วก็ที่สำคัญครับอันนี้คือเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วนะก็จะเป็นตัว diff lock นะฮะตัวยิง diff lock อันนี้มีมาให้แล้วนะครับแล้วก็ในตัวของขับ2ขับ4นะฮะ 4 low 4 high อันนี้ใช้งานได้ตามปกตินะครับแล้วก็ส่วนของตัวเกียร์ตรงนี้ไม่ใช่แบบ5 speed แล้วนะมันจะเพิ่มขึ้นมาอีก1อัตราทดก็จะกลายเป็นตัว6 speed นะครับ5เกียร์เดินหน้า1เกียร์ถอยหลังแล้วก็ส่วนของตัวกุญแจเนี่ยก็จะเป็นแบบดอกธรรมดามีสำรองให้ครับแล้วก็กระจกเป็นแบบปรับไฟฟ้ามีตัว central lock มองข้างอันนี้คือเขาเพิ่มขึ้นมาเป็นการปรับไฟฟ้าให้แล้วเรียบร้อยแล้วก็ส่วนของตัวเบาะนะครับเป็นเบาะหนังสีดำนะฮะ60 ต่อ 40 อันนี้คือในส่วนของความเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆในส่วนของทั้งขับ4แล้วก็ขับ2แต่คลิปนี้เราเอาตัวขับ4มาเพราะนั้นอยากให้คุณลูกค้าได้เห็นถึงในเรื่องของสภาพได้เด่นชัดและก็ดีที่สุดสุดท้ายนะครับไมล์ 18,000 นะฮะ 18,000 โล เดิมๆนะครับไม่ต้องคิดอะไรกันเยอะเลยนะฮะเดี๋ยวสนใจไงเราไปฟังราคากันหน้ารถแล้วเดี๋ยวสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งไปครับ โอเคครับเราดูในส่วนของตัวพลิกโลกขับ4กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องตัวราคานะครับสำหรับราคาคันนี้เราจะตั้งราคาขายอยู่ที่ 599,000 บาท อันย้ำนะครับ 599,000 บาทรถปี 2020 ถ้าเกิดใครดูคลิปนี้จบแล้วสนใจเบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือว่าจะเป็นตัว ID Line แอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้แดงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะและเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่นะครับอย่างนั้นต้องขอฝากหัวเดียวขับเคลื่อน4ล้อคันนี้ไว้ด้วยใครสนใจไงมาเจอกันที่ร้านได้และเดี๋ยวเราไปลอง test drive พร้อมๆกันนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ